ตามค่ะครูเหมียวแม่พวงสวัสดีครูเหมียวหน่อยเร็วๆนี่ค่ะ หน้าแรงเหมือนค่ะครูเหมียวตากแดด
แหลม
กันเก็บขยะนั่นแหละค่ะยังครูเหมียวเห็นนะคะอันนี้น้องสาวแม่พวงน้องสาวพี่พวงน้องน้าโซเฟียค่ะครูเหมียว ช่องครูเหมียวก็ทำข่าวดีมาก นี่ค่ะฝีมือนะคะนี่ขึ้นซื้อหรือน้ำนะคะของตำบลคำนาดี นัวค่ะเลิศ กินมาหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่ใดแต่ได้ ค่ะถ้าครูเหมียวแวะมากับเชิญ
สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องโซเฟียเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็มีข่าวดีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นเนาะค่ะ เมื่อกี้คุณครูแม่เหมียวได้ติดต่อไปทางครอบครัวของน้องโซเฟียเนาะค่ะ อยากฮู้ว่าเพิ่นเตรียมงานเตรียมการจังใดแน่เนาะว่าบอสโจสิบุกบ้านน้องโซเฟียอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะอำเภอโพนทอง คุณครูแม่เหมียวก็ได้ติดต่อกับทางผู้จัดการเพิ่นเนาะค่ะกับคุณแม่แล้วก็คุณน้าเนาะค่ะที่เพิ่นกำลังเตรียมการอยู่แล้วก็แม้กระทั่งตัวน้องโซเฟียเองก็ให้การ เตรียมการต้อนรับเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งภาพว่าน้องโซเฟียเตรียมการจังใดแน่เนาะค่ะก็เห็นแล้วก็ ทุกคนก็ตื่นเต้นได้ค่ะ ว่าบอสโจไปเยี่ยมบ้านน้องโซเฟียแล้วสิไปชิมส้มตำรสชาติดีๆฝีมือดีๆ ของน้องโซเฟียเป็นจังใดนอกจากฮ้องเพลงม่วนแล้ว เป็นนางงามตัวน้อยแล้ว แล้วก็ฝีมือการตำส้มตำนี่สิเป็นแบบใดพวกเฮาก็รอเบิงรอชม รอฟังว่าบอสโจสิออกปากว่ารสชาติดี สมคำล่ำลือในแถวโพนทองร้อยเอ็ดเฮาบ่เด้อค่ะเด้อ
ขยะแล้วค่ะครูเหมียว
คุณครูแมวเหมียวก็ตื่นเต้นได้
โรงเรียนเขาอยู่
รอคอยว่าบรรยากาศที่น้องโซเฟียกับบอสโจได้เจอได้พ้อกันแบบจังๆเนาะค่ะแบบอยู่บ้านแล้วก็
แขกสิมาเยี่ยมบ้านเก็บขยะ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนี่รอคอยรอชมเบิ่งผลงาน
ฮ้อนตีนแล้วค่ะคุณนาย
เมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนเนาะค่ะ ถึงบ้าน กะ เฮาก็มีความรู้สึกว่าบรรยากาศอยู่บ้านสิเป็นแบบใดคุณครูแม่เหมียวก็ได้เห็นแล้วก็ติดตามในช่องโซเชียลของเพิ่นตลอดนะคะ ว่าเวลาไลฟ์สดเวลาไปขายของหรือแม้กระทั่งการฮ้องเพลงเนาะค่ะที่ไปส่ง ส้มตำแล้วนะคะ หรือว่าระหว่างรอส้มตำก็ฮ้องเพลงให้ฟังหลาย ๆ อย่างเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นตาฮักเป็นตาแพง ยิ่งเบิงยิ่งหลงรัก ยิ่งเห็นยิ่งชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเนาะหลาย ๆ คนก็สิมีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณครูแมวเหมียวได้ค่ะ จริง ๆ แล้วน้องโซเฟียนี่มีผลงานโด่งดังมาโดยตลอด เพียงแต่ว่าทาง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เฮาบ่ทันได้เห็นเนาะบ่ได้เห็นน้องว่าน้องโด่งดังแบบใด หลังจากที่น้องโซเฟียไปออกรายการแล้วก็มีพี่อุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์เฮ็ดให้พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เห็นน้องโซเฟียแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบ อยากรู้จักน้อง อยากได้ติดตาม อยากได้เรียนรู้ว่า ชีวิตของน้องเป็นแบบใด ทุกคนก็รอคอยเรียกร้องให้บอสโจได้เอาน้องมาขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งบอสโจเพิ่นก็เห็นดีเห็นงามนะคะเอาอกเอาใจ FC ให้น้องได้ขึ้นมาฮ้องเพลงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รอคอยให้ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2566 เด้อค่ะ คุณครูแมวเหมียวอยู่ไกลกะสิสนับสนุนทางช่องปิดในการออนไลน์เนาะค่ะ เห็นบรรยากาศที่น้องซอยเหลือแม่เนาะค่ะ ในการขายอาหารขายส้มตำ ก็เป็นวิถีชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะค่ะ ที่ซอยผลักดันครอบครัวให้อยู่ดีกินดีเนาะค่ะ ให้ครอบครัวเฮาหยังก็สมบูรณ์ขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณแม่ก็สู้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบ หลังจากที่น้องโซเฟียได้ออกรายการหยังก็ซุปเปอร์เทนเนาะค่ะ ไปแล้ว รายการต่างๆ บัดนี้ก็สิเห็นน้องเนาะค่ะ แล้วก็เอาออกรายการ ซึ่งคุณครูแมวเหมียวก็เห็นผ่านๆ ตามาก็มี ที่ได้เบิ่งเข้าไปเบิ่งก็มีรายการเรื่องเล่าเช้านี้เนาะค่ะ ทางช่อง 3 แล้วก็รายการเก็บตกสะเก็ดข่าวทางช่อง 7 แล้วก็คิดว่าในอีกหลายๆ รายการที่กำลังติดตาม แล้วก็กำลังหยังก็รู้จักน้องขึ้นมา แล้วก็ FC ต่างๆ ก็จะเพิ่มมากขึ้น นี่คือแรงใจแรงเชียร์ คุณครูแมวเหมียวก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจแรงเชียร์นะ อยากให้น้องโซเฟียนี่โด่งดังบ่แค่เมืองไทย อยากให้กึกก้องโลกไป ให้ทุกคนได้ชื่นชมว่าเด็กน้อยหน้าตาฝรั่งคนนี้ สามารถฮ้องเพลงลูกทุ่งอีสาน แล้วก็เพลงหมอลำ ให้ทุกคนได้ชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งที่ของภาคอีสานของเฮา ที่เฮาได้หยังก็ภาคภูมิใจ คุณครูเชื่อว่าอีกบ่โดนบ่นาน น้องโซเฟียก็ต้องโกอินเตอร์ ให้กำลังใจเด้อค่ะ เอาเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวรับบอสโจเด้อค่ะเด้อ กับทีมงาน น่าจะเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักน่ารัก คุณครูก็รอชมรอติดตามนะคะ น้องโซเฟีย ให้กำลังใจสู่คู่สู่คนนะคะ เคียงคู่เคียงข้างกันไป แล้วก็พ้อกันใหม่เด้อค่ะ ฝากชิมรสชาติตำบักหุ่ง ส้มตำฝีมือน้องโซเฟียนำแหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคุณครูแมวเหมียวมีโอกาสจะไปเยี่ยมไปยามไปชิมฝีมือน้องโซเฟียถึงโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสู่คู่สู่คนจ้า